และสำหรับช่วงเทศกาลตรุษจีนแบบนี้นะคะ หลังจากไปเที่ยวตามจังหวัดต่างๆ แล้วไปเที่ยววัดกันบ้างค่ะ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยววัดนะคะธรรมปัญญารามบางม่วงอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมค่ะ ไปไหว้ขอพรองค์พระยูไลนะคะ พระแม่กวนอิมเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ แล้วก็ได้ไปร่วมฝากชื่อฝากดวงชะตาแก้ปีชงนะสำหรับคนที่ปีชงค่ะ
ครับ
แล้วก็ไปให้ท่านนะคะ สวดมนต์ให้โชคดีตลอดทั้งปีค่ะ และในวันนี้เวลา 9 นาฬิกานะคะ ขอเชิญชวนนะคะญาติธรรมนะคะ ไปร่วมวางศิลาฤกษ์สร้างอาคารเรียนพระปริยัติธรรมนะคะ โดยมีพลตำรวจโทเรวัต กลิ่นเกษรนะคะ ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีวางศิลาฤกษ์ในครั้งนี้ด้วยค่ะ ไปติดตามกันค่ะ
ช่วงเทศกาลตรุษจีนประจำปี 2567 ต้อนรับปีมังกรกันแล้วนะคะ วันนี้ทางรายการมีวัดมาแนะนำให้คุณผู้ชมได้ไปกราบไหว้ขอพร ขอโชคลาภเพื่อความเป็นสิริมงคล และได้ไปสะเดาะเคราะห์เสริมดวงชะตา เสริมบารมี และได้มาแก้ปีชงให้แคล้วคลาดปลอดภัย จะได้โชคดีตลอดปีกันที่วัดธรรมปัญญารามบางม่วงอำเภอสัมพรานจังหวัดนครปฐมค่ะ
ซิงเจียอยู่อีสิ่งนี้หวกชายหวกชายตัวถังเซ็งที่เกี่ยงคังหุกโจ้ปอหอ ปีต่อปีตรุษจีนเวียนบรรจบพบมาอีกครั้งญาติโยมท่านผู้ชมทุกท่านขอให้มีความสุข เจริญรุ่งเรืองขอเชิญเจริญพรทุกท่านได้เข้ามาฝากดวงฝากชื่อชาวจีนเราจะมีคำโบราณที่บอกว่าพระเก่งป้ายเพ่งอังเทียมเต็งบ่วงเสือเฮงเต็งลังพระเก่งก็คือมาฝากชื่อให้พระสวดมนต์ให้ในช่วงตรุษจีนคุ้มครองตลอดปี 12 เดือนให้เจริญรุ่งเรืองและแคล้วคลาดท่านจะได้ปลอดภัยและจะได้อุ่นใจและมาฝากชื่อให้องค์หลวงพ่อยูไลคุ้มครองชาวจีนเราถือว่าพระเก่งก็คือมาถักเก่งมาฝากชื่อให้พระท่านสวดมนต์ให้ปีหนึ่งก็จะทำพิธีให้ครั้งเดียว แล้วบุญเนี้ยจะช่วยท่านในยามที่ฉุกเฉินเสมอไป เพราะฉะนั้นขอเชิญทุกท่านได้มาทำในสิ่งที่พระอาจารย์ได้บอกมาแล้วขอทุกท่านโชคดีมีความสุขให้แคล้วคลาดและปลอดภัยจากภัยพิบัติทั้งปวง ซิงเจียอยู่อี สิ่งนี้หวกใช้หวกใช้ตัวถังเซ็งที่เกี่ยงกลางหุกโจ้ปอหออามิตาพุทธ
ห้ามพลาดนะคะคุณผู้ชม เทศกาลตรุษจีนประจำปี 2567 ปีมังกรปีนี้ ไปที่วัดธรรมปัญญารามบางม่วง ไปเสริมความเป็นสิริมงคล ร่วมทำบุญ ฝากชื่อสวดมนต์ให้พระยูไลคุ้มครองตลอดปี และสะเดาะเคราะห์เสริมดวงชะตา เสริมบารมี และได้มาแก้ปีชงให้แคล้วคลาดปลอดภัยต้อนรับปีมังกรกันค่ะ วัดธรรมปัญญารามบางม่วง ขอเชิญชวนญาติธรรมได้มาร่วมวางศิลาฤกษ์สร้างอาคารเรียนพระปริยัติธรรม ในวันเสาร์ที่ 10 กุมภาพันธ์ 2567 ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกา โดยมีพลตำรวจโทเรวัตกลิ่นเกษรอดีตผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด ท่านได้ให้เกียรติมาร่วมงานเทศกาลตรุษจีนประจำปี 2567 ณ วัดธรรมปัญญารามบางม่วง อำเภอสัมพราน จังหวัดนครปฐมค่ะ
เชิญชวนญาติโยมไปร่วมทำบุญตามกำลังศรัทธาถือว่าสะสมเสบียงไว้ในภพหน้าอันเนี้ย เราเห็นผลเลยเห็นผลคือเป็นอาคารเรียนให้ลูกหลานมันเป็นถาวรวัตถุที่สร้างเขาไว้ลูกหลานได้เรียนเราเห็นลูกหลานเข้าไปเรียนในอาคารที่เราร่วมทำบุญเราก็ปลื้มใจแล้วอะไรที่ทำให้เราปลื้มใจเราก็ทำไปตามกำลังศรัทธานะครับ FC ทุกท่านก็เรียนเชิญที่วัดนะครับวันตรุษจีนวันที่ 10 กุมภาพันธ์ไปเจอกันนะครับร่วมกันทำบุญไปที่วัดธรรมปัญญารามบางม่วงนครปฐม